สวัสดีครับนานาพลซุ่มยิน พลซุ่มยิง บนบกครับ มาแล้วครับตัวใหม่ครับ อากาศดีวันดีได้ออกไม้กันมั่งครับ ไม้มะขามนะครับนานา ทำเองนะครับ นี่ สวยๆเลยครับนานา งานมือนะครับนานา นี่ครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวไปเปิดตาเขาหน่อยนะครับนานา ตัวใหม่ครับที่ตานะครับนานา ยังทำอยู่ครับยังไม่เสร็จดีครับนานา แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสวยแล้ว ตัวนี้ เป็นสเตนเลสนะครับนานา ใช้งานอยู่ ส่วนนี้เป็นไม้มะขามครับ โอเคนะครับนะ ใส่ยางได้แล้วครับ ยางนี้ ยางห้ามิลนะครับนั่นนะ ใส่ห้ามิลใส่หกมิลได้ครับ ถูกใจแล้วครับนะนะ สวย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  ฝีมือครับนะนะ จัดไป มือไม้ ไหนออกไม้ก็เอาลองเอาตัวนี้ไป เทสดูครับ ถือว่าโอเคนะ สำเร็จครับ ไม้มะขาม น่าจะจบนะครับนะนะ ตัวนะนะ ตอนนี้ก็ตากอยู่นะครับนะนะ สวยอยู่แต่ไม่ค่อยถูกใจครับตัวนี้ เป็นมัดหัวนะครับ มัดเอา ตัวนี้เป็น มัดหัว มัดตรงนี้นะครับ ทำแล้วก็ สีสเปรย์หมดด้วยครับวันนั้นพ่นแล้วมันหยาบๆไงไม่รู้ครับฝั่งนี้หมด ตรงนี้เนียนอยู่ตรงนี้หยาบ ทางยางมัดหัวนะครับ ทำเสร็จก็สวยอยู่แต่ไม่ค่อยถูกใจ ทำใหม่ครับตัวนี้ โอเคแล้วครับไม่ต้องมัดครับ ใส่ เอาสายกลมแย่ลงรูเลยครับนั่นนะ นี่ครับ กับ ที่ยิงปลาบนบกนะครับนั่นนะ น่าจะโอเคนะครับนะนะตัวนี้ ฮะ ใส่ห้ามิล ตัดสิบสี่ สิบสี่เซนครับ นี่ครับ ยิงก็ เหมาะมือครับนะนะ โอเคครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียง <coughs> โอ้ยเพียงแค่นี้นะครับกับหนังกระติก ยิงปลาบนบกครับสวัสดีครับ